เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้อง ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคเข้าวันนี้เดี๋ยวเรามาบอกวิธีนะครับถ้าคุณอยากเป็นแชมป์ลีกทุกครั้งนะครับอ่ะ ไต่ในส่วนของ My League ยังไงนะครับให้มันได้แชมป์ทุกครั้งนะครับอ่ะไม่ยากนะทุกคนอ่ะรับรองว่าคุณแชมป์ทุกครั้งแน่นอนนะครับถ้าทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเล่นกับ เอ ไอ นะโอเคนี่คลิปที่แล้วก็ใช้ในส่วนของการปั้น rank ของตัวนักเตะที่ยังไม่ตันด้วยนะครับในส่วนของการเล่นนี้นะครับอันนี้ก็เล่นถึงแมตช์ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมก็เป็นจ่าฝูงอยู่นิดนึงนะครับห่างจากเขาสามแต้มนะครับจากอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสามนะทุกคนโอเคแล้วก็อันดับสี่ด้วย <laughs> โอเคคะแนนเรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันมากนะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของลูกได้เสียนะครับผมอ่าก็ลูกยิงได้ลูกอ่าลูกตัดลูกลดกันเนาะนะครับอันนี้ โอเคอันนี้ในส่วนของ My League นะนะครับวิธีที่เราจะเก็บแต้มได้เยอะๆนะครับอ่า ถ้าเราคำนึงถึงในส่วนของการเป็นแชมป์แบบสวยงามคุณจะเลือกในส่วนของตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเล่นแบบ Legend ทุกแมตช์ก็ได้นะครับอ่าถ้า เราอยากได้แบบนี้นะครับก็เล่นไปนะครับผมอ่าเราชอบแบบอ่าเจอแบบดุๆทุกนัดทุกแมตช์อะไรแบบนี้นะครับอันนี้เราก็จัดตัวนักเตะของเราให้แบบ มันดีๆไว้นะครับผมใช้เป็นพวกตัวหลักนะครับแต่ว่าอันนี้ channel ใช้ในส่วนของนักเตะปั๊มเวลด้วยนะครับผมอ่าก็แบบพวกอวาเลสแบบนี้ไม่อยากใช้การ์ดอัพก็เอามาปั๊มเวลเอานะครับผมโดยใช้โค้ดที่อ่ามันมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์บวกให้นะครับผมเนี่ยอันนี้พวกกองหน้านะครับผมเนี่ยถ้าใครอยากได้กองกลางก็ไปหาโค้ดกองกลางนะครับผมอยากได้กองหลังก็ไปหาโค้ดกองหลังนะครับอ่าไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้นะครับที่ channel ลงไว้ในส่วนของการอัพเวลนักเตะให้แบบตันเร็วๆนะครับผมโอเค อันนี้เป็นในส่วนของเทคนิคที่พี่ channel ใช้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราเน้นแบบเล่นลีกแบบสนุกสนุกแบบมันๆนะครับผมเราก็จัดตัวนักเตะที่สิบเอ็ดตัวจริงของเราครบๆแล้วก็พวกตัวสำรองดีๆลงมาด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ เล่นแล้วก็เปลี่ยนเกมนะครับอ่ะ ข้อความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเราอยากชนะลีกทุกครั้งนะครับอยากชนะลีกทุกทุกครั้งให้เราปรับในส่วนของไอ้พวกระดับความยากง่ายเนี่ยนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับผมก็ปรับเอานะครับถ้าเราอยากเล่นเองนะครับผมเราก็ปรับต่ำๆก็ได้เอาที่ว่าว่าอ่าเราไหวแค่ไหนนะครับถ้า beginner เนี่ยก็อ่อนสุดนะครับผมอ่าแต่ว่าเราจะได้ไอ้ตัว M เนี่ยมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมอ่าตัวที่สองก็ได้นะครับก็จะยากขึ้นมานิดนึงตัวที่สามก็จะเป็น Dracula นะครับผมอ่าอาจจะไม่ได้แบบยากเท่าไหร่นะครับ Professional เนี่ยอันนี้ก็ไม่ยากนะครับอ่า Top Player ก็กลางๆนะครับอ่า Super เนี่ยเริ่มจะอ่าสูงแล้วนะครับผมอ่าบางคนก็อ่าอาจจะเล่นเก่งกว่าไอ้พวก Legend หรือว่า ซูเปอร์สตาร์ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่านี่เราก็เลือกเล่นเอาละกันว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าไอตัว point เนี่ยมันจะได้น้อยนะครับผมอ่า point เนี่ยมันใช้อะไรนะครับ point เนี่ยมีไปมีประโยชน์แค่ อ่าตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับก็คือ My League ตรงนี้มันจะสามารถในส่วนของ อ่าเพิ่มนะครับในส่วนของ skill หรือว่าฟอร์มนะครับอันนี้จะเป็นฟอร์ม normal นะครับผมก็คือปานกลางนะครับอ่าถ้าเรียกง่ายๆก็คือฟอร์ม C นะครับถ้า good เนี่ยก็คือฟอร์ม B แต่ถ้า excellent เนี่ยก็คือฟอร์ม A เลยนะครับผมก็คือหัวตั้งทั้งทีมนะแลกไป ห้า ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน M นะครับผมอ่าก็คือ แลกไอ้ point my league เนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของพวก up level นักเตะนะครับผมถ้าตัวไหนไม่ตันเราก็เลือกในส่วนของ point ที่มันคูณสี่ก็มันจะคูณเยอะๆนะครับผมอ่าในส่วนของพวกนี้ก็จะแลกได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า ค่าพลังนะครับอยากให้ลูก curve นะครับอ่าลูกโค้งโค้งเก้าสิบเก้าก็คือได้เก้าสิบเก้าทั้ง อ่าตัวจริงตัวสำรองนะครับผมในหนึ่งแมตช์นะนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะหนึ่งแมตช์ทั้งหมดเลยสามอันนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือหนึ่งแมตช์นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยจะประมาณห้าแมตช์นะครับห้าแมตช์เลยนี่อันนี้ก็หนึ่งแมตช์นะครับผมอ่าแนะนำว่าถ้าจะใช้พวกนี้ให้ใช้ในส่วนของ แมตช์แมตช์ไหนที่เจอแบบคู่แข่งแข็งๆนะครับถ้าลีกสเปนก็เจอมาดริดเจอแอตมาดริดอะไรแบบนี้เจอเซบีย่าหรือว่าแอตเลติกบิลเบาอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นไอเทมที่เราใช้ได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีนักเตะก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็มีเข้ามาให้แลกนะผมก็แลกอะไรใช้ได้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว M นะนะครับคือมันจะใช้ได้เฉพาะโหมดนี้นะครับไอไอตัว M เนี่ยนะครับผมอ่าก็คือ Point My League เนี่ยนะครับผมแต่ว่า ถ้าเราอยากชนะแบบขาดลอยเลยก็คือปรับระดับให้มันง่ายที่สุดนะครับผมเนี่ยไอพวกนี้คือง่ายที่สุดเนี่ยคุณจะคว้าแชมป์แน่นอนแทบทุกแทบทุกครั้งนะครับที่คุณลงลีกแต่ว่าก็ แนะนำให้เป็นปานกลางก็ได้นะครับผมเนื่องจากว่ามันอาจจะไม่สนุกนะครับถ้าเราเลือกอ่อนจนเกินไปนะครับเราก็เลือกให้แบบพอดิบพอดีกับฝีมือเรานั่นเองนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นการซ้อมฝีมือเราไปในตัวด้วยนะครับว่าเราสมมุติว่าเราเล่นระดับนี้นะครับจนจบสามสิบแปดแมตช์นะครับเราเป็นแชมป์แล้วรอบหน้าเรามาลอง professional สามสิบแปดแมตช์นะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆหรือเราจะเล่นยากสุดก็ได้ถ้าเราชนะหมดนะครับอ่าก็ไม่เป็นไรอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่า เน้นให้มัน ง่ายกับตัวเราเรามากที่สุดนะครับผมอ่าหรือแม้กระทั่งเราเก็บแต้มห่างไปประมาณเก้าแต้มแล้วก็ค่อยมาเลือกไอ้พวก Legend ก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อย auto ปล่อย เอ ไอ ไปเพราะว่าหมวดนี้มันปล่อย เอ ไอ ได้นั่นเองนะครับอ่ารับรองว่า คุณจะเป็นแชมป์ทุกครั้งแน่นอนนะครับผมอ่าและเป็นแชมป์ได้อะไรของรางวัลด้านนอกนะครับผมเป็นในส่วนของ GP นะนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเลือกปิดนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของรางวัลนะครับนี่สมมุติว่าเราอ่าเป็นแชมป์ลีกหนึ่งครั้งหนึ่งสมัยนะครับหนึ่งสมัยเราจะได้หนึ่งแสนนะครับสมัยที่สองก็จะได้สองแสนนะครับสมัยที่สามก็ อ่าสมัยที่สองก็ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนทุกอันนะครับสมัยที่สามก็ หนึ่งแสน อันนี้เนี่ยจะเป็นสมัยที่สี่ไม่ได้นับนะครับมันจะนับให้สมัยที่ห้าแล้วก็สมัยที่สิบนะครับผมก็จะได้อีก หนึ่งแสนนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้เราก็ขยันเล่นเอาละกันถ้าอยากได้นะครับแต่ชื่อเนี่ยคิดว่าประมาณสิบครั้งก็น่าจะพอแล้วนะนะครับผมน่าจะเบื่อกันแล้ว แต่ถ้าใครสนุกก็ไม่เป็นไรครับถึงห้าสิบรอบก็ได้หนึ่งร้อยรอบก็ได้ตรงนี้ก็จะได้ จี พี มา หนึ่งแสนนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ผลยิงประตูนะครับอ่ายิงประตูให้มันเยอะๆนะครับเนี่ยมันจะมี หนึ่งร้อยนะครับสองร้อย สามร้อยอ่าสองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็ สามพัน นั่นเองนะครับนี่ก็จะได้รอบละ สองหมื่น นะอันนี้ก็ถือว่าเล่นแบบชิวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ My League เนี่ยเขาแจกของรางวัลด้วยนะครับในส่วนของตรงที่เล่นอ่ะนะครับ บางทีก็แจกเป็น จี พี นะครับบางทีก็แจกเป็นในส่วนของ การ์ดอัพนักเตะนะครับผมอ่า ก็ในส่วนของพวกที่มันไม่ได้เป็นไอตัวมีไฟอ่ะนะนะครับนี่มันจะมีไฟเห็นไหม ไอ้ลูกที่มันมีไฟเนี่ยคือมันจะไม่สามารถเลือกค่าความยากง่ายได้นะนะครับผมอ่ะให้เราเลือกในส่วนของค่าความยากง่ายเนี่ยเล่นในเฉพาะแมตช์ที่แบบเป็นขีดละเฉยๆนะครับผมเนี่ยตัวไหนที่ขีดละเนี่ยเราเลือกได้เลยว่าเราอยากเล่นอันระดับไหนนะครับผมอ่ะแต่ว่าตัวไหนที่มีไฟเนี่ยคือมันจะปรับระดับไม่ได้ก็คือเราต้องเจอแบบถ้า legend ก็ legend ไปเลยนะครับผมแต่ว่า ให้เราไปเอาคะแนนจากพวกที่มันขีดละเนี่ยนะครับผมอ่าไอ้พวกนี้มาลุ้นเอาว่าจะชนะหรือแพ้ก็เลือกเอานะครับเราอาจจะปรับเล่นทั้ง เอ ไอ ก็ได้หรือว่าเราจะเล่นเองก็ บวกบวกกันไปนะครับอ่าอาจจะยิงนำได้แล้ว สองสาม ลูกก็ปล่อย เอ ไอ ไปในครึ่งหลังแบบนี้ครึ่งแรกเราอาจจะเล่นก็ได้นะครับผมอ่าแล้วลองว่าคุณจะเก็บชัยแล้วก็เป็นแชมป์ลีกทุกสมัยแน่นอนนะครับผมอ่าเทคนิคก็ง่ายๆนะครับอันนี้มันเป็นการเจอกับ เอ ไอ นะครับผมไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเพียงแค่ว่าถ้าเราไม่ได้เลือกระดับที่สูงเนี่ย เวลาเราเล่นเราจะได้ point ในส่วนของ my point เนี่ย น้อยลงแค่นั้นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าค่าพลังเขากำหนดมาว่าถ้าคุณอยากได้อ่าในส่วน ไหนมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับผมนี่กดตรงนี้นะครับโอเคปึ๊บ อ่ามันบอกว่าอ่าถ้าคุณเล่น แมตช์นี้นะครับผมอ่าให้เลือกไปที่ซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมนะครับอ่าก็คือเนี่ยมันบอกว่าสี่ point นะครับก็คือตั้งแต่แมตช์ที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองนะครับคุณเก็บให้ได้สี่ point นะครับคุณจะได้ training program มาเนี่ยสามใบนะครับก็คือ หนึ่งพันสาม ใบนั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเราไม่อยากได้อ่ะเราอยากชนะอย่างเดียวเราก็ปรับในส่วนของตรงนี้เป็น Top Player หรือว่า Professional ก็ได้นะครับหรือ Regular ก็ได้แต่ถ้าเราอยากได้เราก็เลือกเป็นอ่า Super Star ตามที่เขาแจ้งอ่ามันจะมีแจ้งทุกนัดนะตรงนี้นะครับไอ้สีแดงๆสีเหลืองๆเนี่ยนะครับนี่ โอเคแล้วก็ไปเลือกตามนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเก็บ จี พี หรือว่าเก็บการ์ดอัพไปด้วยก็เลือกเล่นตามที่เขากำหนดนะครับถ้าเราไม่เลือกตามที่เขากำหนดมันจะไม่แจกนะนะครับอ่าในส่วนของการ์ดอัพตรงนี้นะครับผมอ่าก็เก็บ point ให้ได้แบบตามที่เขาแจ้งนะครับตรงนี้สี่ point นะครับผมบางแมตช์มันก็จะบอกว่ายิงสองลูกนะครับแล้วก็ win สองนัดอะไรแบบนี้นะครับผมก็ตั้งแต่ นัด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนี่ก็เป็นเทคนิควิธีที่เอามาแชร์กันแล้วกันนะทุกคนก็ไปเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับ My League ก็สนุกดีนะครับผมเวลาที่แบบเราไม่ว่างเล่นอะไรแบบนี้เราก็ปล่อยลีกปล่อยบอทไปนะครับแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะครับโอเครับรองว่าคุณจะเป็นแชมป์แน่นอนนะครับถ้าคุณทำแบบนี้แล้วก็ใช้เทคนิคเหล่านี้ปรับใช้กับทีมของเรานะครับโอเคตรงนี้ขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปเพียงแล้วกันนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม